นี่นะครับ วิธีการทำ ที่เหลือฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ในน้ำซุปนี่นะครับ <coughs> โอ้ย อากาศเปลี่ยนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อวานฮ้อน คืนหนาวนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเด้อ หกสี่เอวกอยอึกว่า อ้าว ที่โทษที่ถัง โอ้ย ไอเข้าโทรศัพท์ทะลุ ผมงอไม่อยู่กะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ำคืนนะครับ วันนี้มาใส่กับฟันกันนะครับ เน้อ ก่อนจะจัดสูตรเด็ดหื้อนะครับ วันนั้นบ่ตันได้กินสักคำ <laughs> วันนี้ข้าน้องอุ๋ย <laughs> ไปจ่วยอันนะครับ ที่อีสานเปิ้นฮ้องเพลงขาย อันนี้ฮ้องเพลงแลกข้าว แต่อุ๋ยนี่ไปเก็บข้าวแลกเหล้านะครับ <laughs> ครับ เครื่องปรุงนะครับ นึ่งหนูนะครับ สูตรเด็ด ใผบ่ได้กิน ใผชอบกินหนูก็ลองสูตรนี้ผ่อ แต่นี่อู้ถึงแต่เครื่องมันบ่ครบนะครับ มันขาดกะปินะครับเนาะ ข่าเฮามีกะก่อน ใส่ก็ข่า ไอ้ซื้อมาเกี้ย ข่าจะไคร้น่ะ พร้อมใบมะกรูดนะครับ อู้คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวหอมแดงก็มาใส่ <laughs> ครับ เครื่องจะมีนะครับ เนี่ย ขมิ้นนะครับ นี่เป็นบ่าแควนนะครับเนอะ นะครับ บ่าแควน เครื่องเทศนะครับ ใบมะกรูด นี่หอมแดง จะไคร้นะครับ ฮากผักชี พริกแห้ง นี่เฮาจะบ่ใส่บ่นัก เพราะว่าลุงศรีเปิ้นกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะครับ ลองกันสูตรนี่ <laughs> พอยังนกลงปงครับ มับเม็บ มับเม็บ <laughs> ลูกกันดึง <laughs> ตัวนี้นะครับ หนูที่ได้มานะครับ นี่ลุงศรีมันกำลังทำอยู่นะครับ สุดยอดอะครับ นี่กำลังเผานะครับ เผาแล้วก็อันจุ่มน้ำ จุ่มน้ำก็เผานะครับ
ตัวแล้ว
เออ นี่เสร็จไปตัวละนะครับ ไส้กำลังงาม ตัวใหญ่เนี่ยเก็บไว้นะลุงเนอะ กินกี่มดเฮาสามคนอะ
ตัวนั้นตัวเดียวพอ
เออ เราคอยติดตามเมนูนะครับ ทำหลากหลายเมนูประเภทหนูเนี่ยนะครับ อบฟางก็ยังบ่ได้เยียะเตื้อนะครับ แล้วก็ยังไง อบฟางหนูเนาะ บ่ได้เยียะเตื้อนะครับ หลากหลายนะครับ ได้หลากหลายนะครับ อ่ะ ก่อนไปจะตำเครื่องก่อนนะครับ วันนี้สภาพสุดยอด <laughs> ผมมีขวดเขียวตำนี่เนาะ <laughs> เย็นๆเนาะ ก่อนเนาะ เออ นะครับ ก่อนตำพริกก่อนนะครับ ตำเครื่องหมักก่อนนะครับ ต้องเอาใส่ในตัวหนูแล้วก็เอาถึงเอาไปนึ่งนะครับ เครื่องเอาเต้าตี้มีนะวันนี้นะครับ นะครับ ใบกะปินะ ต้องใส่นะครับ เออ เป็นว่าไอ้ก้อนมันผ่าไว้แล้ว ตัดไว้แล้วนะครับ ข่า เอาจัดการนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ แต่แฝงไว้ด้วยรสชาตินะครับ วันนี้ก็หนาวนะครับ อากาศเย็นขนาดอะ แต่ก่อนนี่เฉยๆ ชอบขนาดหน้าหนาวคนว่า <laughs> อย่างของนึ่งนะก้อน มันใช่ของต้มนะ <laughs> ใส่เค็มลงไป <coughs> เมื่อทำจางเอาอันนี้ใส่เอา <laughs> โอ้ นี่นะครับ เครื่องตำมาแล้ว ขาดไม่ได้คือขมิ้นนะครับ ต้องใส่นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้นี่นะครับ สัก 5 นาที แล้วค่อยมานึ่งครับ วิธีการก็คือทำเหมือนนึ่งไก่นี่แหละครับ เป็นไง ผ่าหัวกะ
ผ่าหัวนะ
ผ่าหัวก่อน
อันนี้เขาจะใจ๊
อ๋อ มือเนี่ย ปั่นลวด
นั่นน่ะ
เออ
ปากกัน
อ๋อ ครับ เข้มข้น อ๋อ มีร้านสลัดเนอะ
จวด
บ่นักเนอะไอ้ อิ้วขาวครับ
เออ ลืมใส่นี่กันเนี่ย
แล้วแต่ขนาด ผงนัวแหละ
ได้
รสดีมีใส่ผงนัวนักๆ ไอ้นั่นน่ะ เอาจะ <coughs> สะดุ้งตื่นมา คอแห้งหมดอะ <laughs> อยากกินน้ำ ปัตตะปัตตะ หน้าหนาวเนาะไอ้เนาะ มันยังหิมะตกเลย โอ้โห เศร้า เชียงรุ่งก็หิมะเริ่มตกละ ขาวเพี้ย ครับ ช่องนี้มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับ เออ เข้ามาดูแล้วอย่าไปซีเรียสนะครับ เราแนะนำเมนูสูตรอาหารแปลกๆ พ่องนะครับ ตังเหนือเฮา ครับ บางครั้งบางที FC บางคนอาจจะบ่เกยหันนะครับ นึ่งหนูนี่นะครับ
ก็ไหนน้ำปลาเอา
เติมติ๊กๆ เนาะ เพราะไอ้ว่า
ขยำนะ
นี่ชะโลมครับ หมักนะครับ นี่นะครับ วิธีการทำ
เหลืองหอม
รับรองได้ ลืมบั่นลงแล้วนะ <laughs> ตรงนี้นะ
นะ มา หม้อนึ่งเอามา
ฮะ หม้อนึ่งเขาอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ติดรถไปติดรถมา วันนี้ได้ใจ๊งานละนะครับ โอ้ ก่อนก็บอกเขาบ่ได้ใบตองมา ใบเตยก็บ่ได้เอามานะครับ นี่ก็เอาผักใส่นะครับ ชีฝรั่งนะครับ เนี่ยพริกที่เหลือฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ในน้ำซุปนี่นะครับ <coughs> โอ้ย อากาศเปลี่ยนก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เมื่อวานฮ้อน คืนหนาวนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเด้อ ครับ นี่ครับ แต่ก่อนจะนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรานี่เอามาวางนี่บ่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องต้มน้ำให้มันฮ้อนก่อน แล้วก็เอายกมาใส่นะครับ เฮาบ่ใช่ว่าเอานึ่งตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะขาวนะครับ
น้ำเรา
เออ ครับ น้ำตี้ใจ๊นี่คือน้ำกิ๋นนะครับ ถ้าน้ำประปานี่ตี้กิ๋นได้ก็ได้อยู่นะครับ ครับ ผักต้นหอมผักชี
กกอะ
ป่าตะกกเสียจื้อมาลุง <laughs> ห่อนึ่งก็ยังบ่ได้ยากเลยนะครับ FC ก็ขอมา เดี๋ยวห่อนึ่งโจ๊ะนะครับ เอาแบบทีเดียวจบนะครับ เออ หอมขนาด ใบมะกรูดติดลงไป ไอ้ว่าหางมันแม่นนะก่อน <laughs> หักหน่อย เออ เออ อ่ะ โอเคครับ มา เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่หม้อนะครับ ส่วนน้ำนะครับ เครื่องที่มันเหลือนะ เราจะเทใส่นี่นะครับ รับรองเด็ดแน่ ลุงศรีเคยกินยังสูนี่ ยังนะครับ
ยังเลย มีทอดอย่างเดียว เช้านี่ส้มผักกาดอะ เช้านี่
กะ ปอหนูกับอะ
สุดยอดเลย
เอ้ย เล่นเลย ส้มผักกาดส้ม
ส้มผักกาดอะ
เออ กับหนูทอด
หนูทอด
หนูทอดกระเทียมกันลำนะครับ แม่ เนี่ย เขาก็เกยเนี่ยกันอยู่ เอาใส่ไปให้ควร
ตัวเล็กก็ทอด
สุดยอดเลย ลืมมันลงอ่ะ ให้ยังนกลงโป่งนี่นะ มับ โอเคครับ แก๊สก็ฟั่งหมดวันนี้จะเนอะ <laughs> จะเป็นมันนั่นน่ะ
รอด
อ้าว เราก็ติดตาม <coughs> โอ้ย สมาอภัยนะครับ อากาศมันเปลี่ยนตั้งแต่นะครับ ต้มให้น้ำมันเดือดแล้วนะครับ แล้วก็เอาหนูใส่นะครับ มันจะขาวนะครับเนาะ โอเคครับ นี่ก็ใส่ยาฆ่าเชื้อแล้ว
สีนี่
นี่คือเติ้งหาอุ้ยพุทโธ วันนี้ติดภารกิจแต๊ๆ นะครับ วันนี้มาตุย อ่ะ ก่อน มันจะได้ละนะครับ เดือดแล้วครับ น้ำ โอ้ น้ำซุปจะห้ามขว้างนะครับ เนอะ เราจะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะสุกนะครับ ใช้เวลาประมาณ นะครับ อายออกละ
ดูกาอายออกละ
<laughs> เอาบ่ อี <coughs> ปูน้ำพริกบอก บ่ บ่ อี
บ่ บ่
น้ำพริกในห้าวนะ แต่ตรงนี้มันได้ปะกันนะครับ ปูน้ำพริกเขาเซียนไส้เขายุ่งกับข้าวอยู่นะครับ รอหมดโอกาสดีๆ นี่ เออ เดี๋ยวเขานะครับ คงจะได้ไปออกครัวกันนะครับ ใส่กับฟันกันสักรอบนะครับ นี่นะครับ หนูนึ่ง รับรอง ใครที่ชอบเมนูหนูนี่ลองไปเยียะผ่อนะครับ แต่อู้แล้วว่าหนูนี่คงจะส่งยากนะครับ เพราะว่าตังเคอรี่ตังอะหยังเปิ้นบ่รับประกันว่า เพราะว่าอาจจะหลายวันกว่ามันจะเสียนะครับ ต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับ ก่อน เอาน้ำใส่ตังบนให้หน่อยก่ะ
จับพอดี
เอาน้ำเทใส่หน่อยนะ โอ้ จับเบ๊ะยังเตะไว้ลูก <laughs> น้ำเทใส่ให้หน่อย นี่นะครับ เรื่องของเรื่องฝามันหาย <laughs> หายไปไหนโม่ หายไปกำยัง กำยัง ในรถ อุกขนาดนักนะครับ แต่นี่วันนี้กำลังเคลียร์ เดี๋ยวจะจัดการดีๆ ก่อน อ่ะ โอเค แต่ถ้าบ่แน่ใจนะครับ ต้องผ่อแตงปื้นนี่เลยนะครับ ยกผ่อกลัวน้ำแห้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำแห้งยัง โอ้ น้ำซุปกำลังพอดี สุดยอดอะ นี่นะ <laughs> อย่างนกลงพงเลยเด้อ ลุงศรีว่าครั้งแรกที่เคยกินนะเนาะ ลองมับเม็บมับเม็บเนี่ย เข้าห่อไว้อะ จมมันก็กล้า มันแตะห่อไว้ นะ เปิ้นหื้อกินสองคาบ ทุกเก้ากินคาบเดียว กินแม่หมดว่ะ ด่าเมียผมเก้าคน <laughs> บรรยากาศ เอาครับ รอแหมกำนะครับเนอะ เผื่อมันสุกก็พอดีนะครับ เมนูเด็ดนะครับ ประจำค่ำคืนนี้นะครับ อากาศก็เย็นนะ สดน้ำฮ้อนๆ นะครับ กินอุ่นๆ ฮ้อนๆ เหมาะนะครับ มา ฮ้อนก็หนาวนี่ <laughs> ฮ้อนอยู่กะ <laughs> เอานี่ กล่อง เอามาวางนี่ วางก่อน อ๋อ เอานี่มาวางนี่ก่อนครับ โอ้ นี่ขอบคุณเพื่อนวัดนะครับเนอะ เหลือแหมกล่อง เหลือ <laughs> เกือบลังอยู่นะครับ น้ำซุปนะครับ ถ้าเหลือสักถ้วยเนี่ยนะครับ เหมาะ ธรรมดาต้องเอาสมุนไพรใกล้บ้านใส่มาด้วยมันจะเหมาะ <laughs> หวานจกๆ เลย สมุนไพรใกล้บ้านนะครับ <laughs> บางคนก็เอาไปซ่อนอยู่ในป่า <laughs> มาลุ้นกันผ่อ หกสี่เอวก็อึกว่า อ้าว ที่โทษที่ถัง โอ้ย ไอเข้าโทรศัพท์ทะลุจอไปถึง FC ละ เนาะ มาแล้ว สุกแต่ก่อน
สุกแล้ว
โอ้ สุกแล้วเนาะ ครึ่งชั่วโมงนี่นะ
นี่นะ
สูตรนี่ลองไปทำผ่อนะครับ ลืมมันลง เปื่อยละ เปื่อยละนะครับ นี่นะครับ เนื้อมันแตกละนะครับ สุกทันที เอา ปาดโธ่ อ่ะ เดี๋ยวจะหื้อก่อนบีอื้อผ่อเนอะ โอ้ ถ้าสูตรนี่ถ้าเอาไปย่างแล้วมันนึ่งก็เหมาะไปย่าง
หื้อลุงศรีไปจิ้มเลย
<laughs> เอามากะ เออ
เอาลุงศรี
ขาดไปเลยจะได้
อ่ะ จ้อน
เดี๋ยว น้ำซุป น้ำซุป โอ้ เมื่อกี้กิ๋นอาหารญี่ปุ่นก่อน <laughs> ในมันตั้นใน <laughs> กับแกล้ม นะครับ เออ เดี๋ยวลุงศรีเอาหื้อเจ้าตี้เจ้าตางก่อนนะครับเนอะ ส่วนเส้นอึกนะครับ เฮาก็บ่ดีอะไรอาวรณ์กับเปิ้นนักล้ำไปนะครับ เดี๋ยวเปิ้นจะบ่ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ น้ำนี่ใส่ประมาณขวดน้อยๆ นะครับ ขวดน้ำตี้กิ๋นนี่ ขวดกึ่ง ครับ นี่จะจี้เจ้าตี้ มาม่าบ่ต้องเนอะ <laughs> เออ บ่ใจ้มาม่า บะหมี่นี่บ่ต้อง <laughs> เออ ก่อนเรามาหักขาพอแล้ว
หอม
เปื่อยยัง
แล้ว
โอ้ เปื่อยละนะครับ โอ้ โอ้ย ละลายในปาก โอ้ เจวิเขาเนาะ แม่ออนนะครับ หมู่ตั้งแม่ออนนี่เปิ้นชอบกิ๋นหนู เดี๋ยวลอง เดี๋ยวหน้ามาเนี่ยเขาจะเอาเมนูนี่นะครับ เนี่ยหื้อกิ๋นนะครับ
หอมขนาดเลย
FC บางคนก็ผ่อยามดึกก็จะลืมน้ำลายไปอึก อึก มันฉ่ำนะครับ นี่นะ เนื้อเวลานึ่งนะครับ เราก็พยายามเอาหลากหลายเมนูหื้อผ่อนะครับ เพราะมันทำได้หลากหลายเมนูแต๊ๆ เลยนะครับ จื้อหยังก่อ เออ บ่กล้า โอ้ย เอากล้อง โอ้ อึกเดือดร้อนกันเนี่ย มาเอาหื้อมา เออ กล้องหมุนเดี๋ยว เออ แต่ก่อนเฮ้ย ดูสิ ว่าจ๋ำเป๋นได้หื้ออึกกำตี้เอ้า เออ กะจะโละว่า อะไรเอาวันนี้มันได้ กล้องหมุนอยู่เตียว
หมุนเลย
เออ พับ กล้องพับเลยนะ จริงๆ อ่ะ ผมบ่ได้ตัดออกนะ เดี๋ยว FC ก็ค่อยผ่อเต๊อะ ผมบ่ได้กดหยังสักอย่างนะครับ นะ ไปหื้อน้องขอหน่อย เออ ไปยาฆ่าเจื้อหื้อหยังก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ
หื้อเลย
เออ นี่สำหรับ <coughs> เฮ้ ก่อน เออ อ่ะ ครับ ส่วนเจ้าตี้อย่างอี้นะครับ เฮาจะหื้อตี้ต้นไม้ใหญ่ๆ นี่นะครับเนาะ นะครับ เจ้าตี้ตี้เปิ้นปกปักฮักษาต้งนานี่นะครับ ก่อนจิ้มน้ำซุปแล้วไง ไล่เหรอ
นะ เดี๋ยวให้ลุงสีจิ้มมา
เออ เอาบัดแล้วว่าคนป่วย
<laughs>
<laughs>
ดมก็แก้มมาหอม ดมซ้อนคือหอมหอม
เออ ก่อนนี่จริงอ่ะ ตักอันนี้ใส่ด้วยมันก็ได้ น้ำซุป เหมาะสำหรับหน้าหนาว
สุดยอด
อ่ะ ลองเอาจ้ำเนี่ย
เพ่ก่อน
<laughs> จ้ำเนี่ยลุง อ่ะ หนู หนูนึ่งนะครับ ขนาดคนไทยตอนนี้ยังกลืนน้ำลาย
ก่อน ดอกขาเนี่ย
เออ เนี่ย ไอ้ลุงก็เลือกเอาตี้มันเผ็ดนั่นน่ะ เพราะว่ามันกับ เออ นี่ครับ
สุดยอด
ดู
หอมเนาะ เนื้อมันหวานเนาะ
หวานก่อนลุง
หวาน
มันฉ่ำเนาะ เวลาเรานึ่งนะครับ ถ้าย่างมันจะแห้งไปหน่อย
ได้เลย
ได้เหรอ แน่ ได้ลุงตีกินครั้งแรก อ่ะ ไอ้ก้อน ใส่สักบึกอะ หนาวอะ <laughs> ไอ้ก้อนยังมีความรู้สึกเลยว่าหนาวนะครับ เฉย
เมื่อกี้จับแล้ว ไม่ได้ตักใส่เผ็ดหน่อย
เออ น้ำซุปนะ เนาะ
มันหอม
เออ เพราะว่าลุงศรีแกเป็นกระเพาะนะครับ ใส่ไอ้กระเจียวมันโบก เอ้ย เสียดายน้องอุ๋ยเฮ้ย มันได้มากินเมนูเนี่ย
ไอ้เปื่อยนะ
ครับ
นะ ไอ้ตับนะ
มักครับ
เอาไหนก่อน
สุดยอด สุดยอด ตรงนี้ดีกว่านี่
แม่นอะ
หาง
หางมันนะ
เออ เอาจิ้มหางก่อนเนาะ แต่ต้องจิ้มตั๋วปุ้น
ยอด ใครวะเนาะ เปื่อยมาก
ลุงจะจิ้ม
เปื่อยกะ อ่ะ จิ้มจิ้มด้วย ฝั่งโต๊ะโต๊ะอะ
ลุงจะจิ้มภาพยนตร์หนูปะ
ภาพยนตร์หนู
โรงหนัง
เออ มาสามคนก็ม่วนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ FC ท่านใดสนใจก็มา อยากมาแอ่วหาทีมงานเฮานะครับ ก็เชิญได้นะครับ บางครั้งบางทีก็ต้องขอโทษนะ บางคนนะเปิ้นเดินทางไก๋เนาะ นะครับ แต่ต้องมาพักนี่สักคืนก่อน แล้วก็ออกเดินทาง ถ้าอยู่ๆ มาถึงก็มาเดินทางเลยมันก็อิด ก็เหนื่อยนะครับ
สุดยอด นี่ไงเนี่ย เออ มันแพมันนั่นน่ะ
มันแพ ใส่ไง ปัดโธ่ เออ หมดเลยกะ
มัน
เหลือไผ
มันนั่น
มันจะเก็บไว้แหมโบกเนี่ย
<laughs> เก็บไว้แหมโบก มันต้องห่วง เหลือประมาณ 10 ขวด กำมะ ไอ้แห้งอะ ลองเหรอ
ย้อนจะแสดง
<laughs> อันนี้ขอบคุณเพื่อนวัดนะครับ สนับสนุนนะครับ ถึงโต๊ะถึงเก้าอี้ ได้ประโยชน์หมดนะครับ
ก้อนหัวหมอเขา หมอ
มา เดี๋ยวว่าเขาจิ้มเขาน่ะไอ้
มันเป็นอะไรบอกกินบ่กิน กินก็แล้วแบบผมกินเข้าถึงหมด
นั่นว่า ก่อนแซวผมนะครับว่าอายัน ตายไปนะไอ้ยันจะมีคีบลงนะวะ
มันมีแต่ละ
<laughs> ผมเคยออกช่องเลยวะมันเหมือนจะออกเอาขอจิ้มอีกครับเอา
มันเหมือนกัน
<laughs> เนาะ ก่อนถือกล้องโอเค มา
มา
จิ้มอีกครับเนาะ
อย่าให้เจี้ย
ขอเบาๆนะครับก่อนเอาไฟเอา
เปิดแล้ว
หันก็
เห็นอยู่เห็นอยู่
หันอยู่เนาะ ผมเบาๆว่าเดี๋ยวต้อง ย่างหรือต้องเตียวหรือต้องเดินนะครับใจก็ฟันถ้าเอาแบบ ขาวไว้เลย <laughs> กูอิด มา <laughs> อันนี้มันใจเขาอันนั้นนะก่อนเนาะ
อืม
ก่อนว่า
ใครงงไปหน่อย
กล้องไอ้สมมติเนี่ยมันต่ำยากนะครับถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยก้อนของมือเลย
พากตัวก่อน พากให้น้อยก่อน
ปุ่นกัน
ปุ่นไก่
อืม
ขาหน้า หล่นเร็วหน่อยก่ะ นักฟุตบอลหรอ <laughs> นักอุย
ขนาดนี้
ได้อุยมาจะเพิ่มกินเขี้ยว <laughs> เขี้ยวหนู
ตากล้องเอาอันนั้นขาดังหน้ามันนี่ไง
<laughs> ขาตั้งหน้า
ตากล้อง
ครับนี่เป็นส่วน
ขาหน้าหนูกะ
ขาหน้านะครับ โคตรหอมเลยจ้ะ
บอกภาคลำบาก บอกภาคตัววะ
มันจะมีกลิ่นของหนูนะติดอยู่ เป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะสัตว์ป่าสัตว์อะไรนะครับ เขาหยอดกันไง
งานน้ำซุปปะ
แล้วไงกินหมดล่ะ กินหมดเลย <laughs> กินน้ำซุป <laughs> ข้าทั้งอ้อมเลย <laughs> เออลำเลยมากันต้องกำมืออีกหนึ่ง ตอนติดกระดูกมันจะลำ เหมือนยำไก่อะ เอายำไก่แล้ว มีกระดูกที่ตัวกับลำนะครับยำไก่บ้านห้อง ไอ้จบเพชรไอ้ขอใส่พริกนิดหน่อย ลำมาลงสีเนาะ
เนาะ หอม หนูก็หวานเนี่ย
ทำซุปกันไล่นี่
กินหนูก็หวานเนี่ย
ฝีมือผมเคยตกเลยก่อน โอ้ โหสุดยอดแล้วนะผมเจอสุดยอดโคตรเลยฮะ
เฮ้ยก่อน
<laughs> ละลายในปาก มันนึ่งจริงๆ อะ ตอนนึ่งเหมือนแหมหน่อยเนาะ เพราะว่าหนูนี่มันจะบ่เละ แต่มันจะเปื่อย แต่นี่ก็โอเคละนะครับ เคี้ยวดี โอเคครับ ก่อน สุดยอด ยอมรับว่าลำแต๊ลุงเนาะ นะครับ แต่ก่อนช่วยกิน
มันว่าไปมันยังอยู่
สุดท้ายถ้ามาหลายคนนี่นะครับ ว่ายังนกลงโป่งนี่ ปั๊บ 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 เอาละครับ นี่ก็ก่อยกินกันไปเนาะ ย้ายไฟก่อนมันมืดนะครับ ลุงศรีกินข้าวอิ่มนะ ฝีมือลุงศรีล้วนๆ นะครับ หนูช่วงนี้นะ ส่วนตาเสิร์ชนะครับ FC ที่ถามหาก็ขอสมาอภัยนะครับ ตาแกบ่สะดวกจะออกคลิปนะครับ อู้แต๊ๆ เนาะ แกมีภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับ ทุกคนนะ มันก็ต่างมีธุระ มีอย่างของส่วนตัวนะครับ แต่ทีมงานเฮาเนี่ยคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ บ่เกยว่า บ่ใจ้ว่าบ่ได้ไปหานะครับ ก็ไปหาแกตลอดนะครับ แต่แกบอกขอบ่ออกคลิป แค่นี้นะครับ แฟนคลับคงเข้าใจนะครับเนาะ นะครับ เอามันหมดขวด <laughs> ก็หนาวไง หมดเฮ้ย
จะเหลือ
<laughs> จะเหลือวันนั้นกันหมดขวดนี่นะ โอ้ย ว่าลุงศรีได้กินข้าวแบบนี้เป็นลำ เอาเต็มที่นะลุงเนอะ
สบายอะ
ได้เลย
จะนับคนเดียวกับสักสองเนี่ย
<laughs> แต่บรรยากาศแต๊ๆ เนี่ย อู้ถึงว่ากินข้าวกลางต้งกลางนานี่นะครับ มันจะลำเหลืออยู่บ้านเนอะนะครับ มันจะได้บรรยากาศ
นะครับ มันหลายเกิน
<laughs> กินไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ เบิดก่อยปิดคลิปกันนะครับ มันไล่ได้แล้วเนาะ เออเนาะ นี่อุ่นมาแหมแล้วนะครับ เฮ็ด กับแกล้มก็ได้นะครับ กับข้าวก็ดีนะครับ <laughs> อันนี้ขอบคุณลุงศรีนะครับเด้อ นะครับ เออ เป็นนายพรานนะครับ <laughs> เซาะหนู ขอบคุณกู้กอนด้วย เป็นพ่อครัวเฮ้อนะครับ กับทีมงานวันนี้ได้กินเต็มสมใจละ แล้วคอยติดตามเมนูต่อไปนะครับ เพราะทีมงานเขาจะมาลุยกันอยู่ เพราะว่าไอ้คมมันจะมาแอ่วหานะครับ ลุกสุวรรณภูมิมา ไอ้ปุ๋ยก็อยู่ตังใดมุมเนี่ยนี่ รถมาหากันพวกเนอ <laughs> ได้เข้ามาเจียงฮายหลายวันแล้ว มาตำเดียว ปุ๋ยสุวรรณภูมิ โอเคนะครับ เออ โอเค ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ ใครสนใจอยากมาแอ่วก็เชิญได้นะครับเนอะ ช่วงนี้นะครับ เป็นฤดูกาลที่เซาะหนูนะครับ ใส่กับฟันนะครับ เน้นไปตังเพ่นะครับ ใส่เบ็ดนี่คงจะมีแหมอยู่อะ แต่ลุงศรีว่าหาเหยื่อก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาปะกันใหม่ โอเค วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย ดักแซบ
<laughs> เออ เอาพี่ก่อน พี่ได้นะครับ นี่ก็ดูมัน โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม